ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ วันนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้เข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ อยากจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามบอกเราว่าจงสรรเสริญพระเจ้าเถิดจงสรรเสริญพระนามของพระเจ้าบรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้าเอ๋ยจงถวายสรรเสริญ ท่านที่ยืนอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าที่ในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าของเราจงสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้าประเสริฐจงร้องเพลงถวายพระนามของพระองค์เพราะพระองค์ทรงพระเมตตาให้วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะอยากให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันในเพลงที่บอกว่าพระองค์ทรงอยู่ในที่ลึกลับและเราอยากจะรู้จักพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยา
ในที่ลึกลับในที่เงียบสงัดณที่นั้นพระองค์ทรงอยู่ ในที่ลึกลับช่วงเวลาที่ข้ากำลังรอเฝ้าแต่พระองค์ ข้าอยากรู้จักพระองค์ ข้าอยากรู้จักพระองค์อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระองค์ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จักพระเจ้า
ข้ากำลังไขว่คว้า
ข้ากำลังไขว่คว้าไปถึงที่สูงสุด เพื่อข้าจะได้ รางวัล ดำเนินต่อไป ข้าจะก้าวไปไม่มีสิ่งใด ที่จะขวางได้ ข้าอยากรู้จักมากขึ้น ข้าอยากรู้จักพระองค์อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระองค์ข้าอยากจะได้สัมผัสข้าอยากรู้จั
อีกครั้งด้วยกันค่ะข้าอยากรู้จักพระองค์
ข้าอยากรู้จักพระองค์อยากได้ยินเสียงพระองค์ข้าอยากรู้จักพระเจ้า ข้าอยากรู้จักพระองค์ข้าอยากจะ ได้สัมผัสข้าอยากรู้จัก
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดฮาเลลูยา
พระ เจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวายจงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าจงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจ
เราสรรเสริญพระเจ้าอีกครั้งด้วยกันค่ะจงสรรเสริญพระเจ้าเถิด
จงสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวายจงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าจงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจ
อีกครั้งด้วยกันค่ะให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า
จงสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า
สรรเสริญพระเจ้า
จงสรรเสริญพระนามพระองค์ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกั
ร้องเพลงและเต้นรำถวาย
น ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจ
สุดท้ายด้วยกันค่ะให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าจงสรรเสริญพระนามพระองค์
จงสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้าจงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ทุกทุกสิ่ง
ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
ทุกทุกสิ่งที่หายใจ
ทุกทุกสิ่งที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า อยากให้พี่น้องได้นมัสการพระเจ้าด้วยกัน ได้ใช้เวลาใคร่ครวญร่วมกันในเวลานี้นะคะ เราทั้งหลายเองผ่านสถานการณ์ต่างๆมากมาย เราเผชิญกับปัญหา เผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บ เผชิญกับความโดดเดี่ยว ความกังวล และสถานการณ์ต่างๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีใครเข้าใจเรา แต่เรารู้ว่าท่ามกลางสถานการณ์เหล่านั้น มีผู้หนึ่งที่อยู่กับเราเสมอ เราขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีลมหายใจสำหรับแต่ละวันที่เราลืมตา ให้เรานับพระพรของพระเจ้าด้วยกัน ให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับลมหายใจที่พระองค์ประทานให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้ใช้ชีวิตในแต่ละวัน และเราจะอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทุกสิ่งที่เรามีในชีวิต จะเป็นไปโดยพระคุณของพระองค์ฮาเลลูยา
เมื่อนับดูพระพรทั้งหมดที่ข้าเคยมี วันเวลาที่ล่วงเลยไปทุกวินาที ทุกเหตุการณ์ไม่ว่าจะร้ายหรือดีอย่างไร ไม่ใช่สิ่งบังเอิญแต่เป็นพระคุณพระองค์
ดวงตะวันฉายแสง
ดวงตะวันฉายแสงกลางวันจนลาลับไป กลิ่นดอกไม้หอมหวนยามบานก่อนพลันร่วงโรย วันเวลาทุกฤดูกาลหมุนเวียนเปลี่ยนผัน ไม่ใช่สิ่งบังเอิญแต่เป็นพระคุณพระองค์ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณพระองค์
ตั้งแต่วันที่ได้กำเนิดในโลกใบนี้
ตั้งแต่วันที่ได้กำเนิดในโลกใบนี้ กับชีวิตที่หลงไปห่างไกลทางพระองค์ แต่พระองค์นั้นทรงติดตามข้ากลับคืนมา ข้านั้นไม่คู่ควรแต่เป็นพระคุณพระองค์ จากโทษทันความบาปความผิดที่ข้าต้องเจอ
พระองค์ทรงแบกรับความบาปผิดของเรา
พระองค์ทรงแบกรับไว้ด้วยกางเขนพระองค์ ทรงเรียกข้าร่วมรับศักดิ์ศรีเมื่อเสด็จมา ข้านั้นไม่คู่ควรแต่เป็นพระคุณพระองค์ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ
ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ
พระคุณพระองค์ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุ
สุดท้ายด้วยกันค่ะทุกสิ่งในชีวิตเราเป็นโดยพระคุณพระเจ้า
ณ พระคุณพระองค์ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ เป็นพระคุณอานันต์ที่ผ่านมาชีวิตของข้าไม่คู่ควร กับทุกสิ่งที่มี ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณพระ
ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ
องค์ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณพระองค์
แต่ว่าข้าพเจ้าเป็นอยู่อย่างที่เป็นอยู่นี้ ก็เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้า และพระคุณของพระองค์ซึ่งได้ทรงประทานแก่ข้าพเจ้านั้น พระบิดาเจ้าข้าให้เสียงสรรเสริญของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นที่พอพระทัยของพระองค์เป็นที่นมัสการพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
สวัสดีนะครับ ชีวิต christian ของเรานะครับหมายถึงการที่เรา อยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับไม่ใช่การอยู่ตัวคนเดียวนะครับในวันนี้ผมยกพระวจนะคำของพระเจ้าใน ฮิบรูบทที่สิบข้อที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะครับซึ่งเป็นคำกำชับของเรานะครับในการดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับ ในฮิบรูบทที่สิบข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าบอกว่า ขอให้เรายังคงยึดมั่นในความหวังที่ประกาศรับไว้นั้นโดยไม่หวั่นไหว เพราะว่าพระองค์ผู้ประทานพระสัญญานั้นทรงซื่อสัตย์ และขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลุกใจกันและกันให้มีความรัก และทำความดีอย่าขาดการประชุมเหมือน อย่างบางคนทำเป็นนิสัย แต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะพวกท่านก็รู้ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ในพระเจ้าคำในตอนนี้นะครับมีอยู่สามสิ่งที่ บอกเรานะครับให้เรา ทำตามในพระเจ้าคำในตอนนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับคือให้เรายึดมั่นในความหวังนะครับ สำหรับ christian นะครับความหวัง ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอยากจะเป็นอะไรนะครับแต่อยู่ที่พระเจ้านะครับจะให้เราเป็นอย่างไร นะครับพระเจ้านั้น สัตย์ซื่อนะครับมั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเป็นความหวังให้กับเราทุกคนเสมอ นะครับเช่นกันในฮิบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งนะครับบอกกับเราว่า ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่ หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับในตอนนี้บอกชัดเจนว่าถ้าเราขาดจากความเชื่อถ้าเราจะมีความหวังนั้นเราจะต้องมีความเชื่อไปด้วยนะครับและในพระวจนะคำอีกตอนหนึ่งนะครับในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกเราว่า โดยทางพระองค์พวกท่าน จึงวางใจในพระเจ้าผู้ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตายและประทานพระสิริแก่พระองค์เพื่อให้ความเชื่อและความหวังกับพวกท่านในพระเจ้าด้วยนะครับตอนนี้บอกกับเราชัดเจนว่าพระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริง และสำแดงให้เราเห็นผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับเราทุกคนจึงมีความเชื่อ และก็มีความหวังใจในพระเยซูคริสต์ได้เช่นเดียวกันทุกคนนะครับ อย่างที่สองนะครับสิ่งที่สอง ปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดีสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและสำแดงให้เราเห็นว่า ให้เราเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นะครับเป็นคำพูดที่ ดูเหมือนฟังแล้วก็ง่าย ดูเหมือนฟังแล้วก็ทำได้ง่ายนะครับ แต่ก็เชื่อว่าใน ยุคสมัยปัจจุบันนะครับ ที่เราหลายคนอยู่กับโทรศัพท์ หลายคนอยู่กับมือถือนะครับ จะจะละสายตาออกจากมือถือเพื่อจะมองตากันและกัน เพื่อจะเดินเข้าไปหาพี่น้องในคริสตจักร เพื่อที่จะทักทาย เพื่อที่จะพูดคุย และนอกเหนือจากนั้นไม่ใช่แค่เรารู้จักเขาเพียงเผินๆ ไม่ใช่แค่เรารู้จักเขาเพียงแค่ชื่อเท่านั้น แต่เราจะรู้จักถึงชีวิตของเขาด้วย แต่เราจะรู้จักถึงการงาน แต่เราจะรู้จักถึงความเป็นอยู่ของเขาด้วย เพื่อที่เราจะได้เอาใจใส่เขา เพื่อที่เราจะได้อธิษฐานเผื่อเขา หรือ ในบางครั้งที่จะต้องตักเตือนกัน เราก็จะทำการตักเตือนกันด้วยความรักด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังในพระวจนะคำของพระเจ้าในโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบ นะครับ บอกกับเราว่า จงรักกันฉันพี่น้อง จงขวนขวายในการให้เกียรติกันและกัน นะครับ เมื่อเรามาในคริสตจักรของพระเจ้า เราทุกคนก็จะเป็นเหมือนพี่น้องกันนะครับ เป็นครอบครัวเดียวกันใน องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกันนะครับ ทำให้เราเป็นความกลมเกลียว เป็นความรัก เป็นความอบอุ่นภายในคริสตจักรนะครับ ในหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบสอง บอกกับพวกเราว่า เหมือนกับร่างกายเดียวที่มีหลายๆอวัยวะ และอวัยวะทั้งหลายของร่างกายนั้น แม้จะมีหลายส่วนก็ยังเป็นร่างกายเดียว พระคริสต์ก็เป็นเช่นนั้น เราทั้งหลายก็เป็นเช่นเดียวกันครับ จะต้องยอมให้ผู้อื่นเข้ามามีส่วนในชีวิตของเรา แม้ว่าจะมีที่มา ที่แตกต่างกัน แต่เราจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยความรักของพระเยซูคริสต์ นะครับ และในข้อที่สามนะครับ หนุนใจกันมากยิ่งขึ้น เราทุกคน เคยมีประสบการณ์ในการช่วยเหลือจากพระเจ้าในหลายๆรูปแบบนะครับ แล้วก็ ให้เราที่จะหนุนใจซึ่งกันและกันผ่านประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือเรา เหมือนใน สองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สี่บอกกับเราว่า พระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบากทั้งหมดของเรา เพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่งได้ด้วยการหนุนใจ ซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้า ใช่แล้วครับ การหนุนใจเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้พี่น้องของเรามีกำลัง ขึ้นใหม่ และมั่นใจว่าจะไม่เผชิญกับปัญหาต่างๆตามลำพัง พระเจ้าให้เราหนุนใจกันมากขึ้นนะครับ และก็มากขึ้นไปอีกนะครับ ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ด บอกกับเราว่าเพราะฉะนั้นจงหนุนใจกัน และต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้น ตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้น เอเมนนะครับ สุดท้าย ผม อยากจะหนุนใจทุกๆคนนะครับว่า เราจะไม่เผชิญชีวิตโดยลำพัง ให้เราไปด้วยกัน ด้วยการยึดมั่นในความเชื่อ โดยการปลุกใจกันและกัน และก็หนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ